สวัสดีจิโก วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู feeling ของข้อเหวี่ยงที่เป็นชุดมินิมอลดีกว่า คือโดยปกติเราจะเป็นข้อ billet ครับ แขนแดดแล้วก็ option อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคามันก็จะเป็นในในสไตล์ product ให้ดู แต่ตัวเนี้ยเอาทำมาตอบโจทย์สำหรับ วัยรุ่นที่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่อยากตีบากแข็งอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย เราก็เลยจัดมาให้เป็น เนี่ย แขนคลิกครับ แล้วตัวนี้จะไปชุดเนี้ย จะไปกับการเทนจิเลยก็คือราคาจะประหยัด แต่งานก็จะเป็นงานเนี่ยครับ ใจห่วงเลยครับ นะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องไฟ สำหรับคนที่ไม่ได้ย้ายแข้งไม่ทำรีบนะไอ้ไม่ทำอะไรมากมายเนี่ยตำแหน่งไฟชุดนี้ครับรับประกันตรงหมดเลย ก็จะมีเจ็ดมิลกับเก้ามิลที่ทำมาตอบรับ เป็นแขนแดดทั้งคู่หลบเกียร์ไปให้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องกึงหลบไปให้เลย ไม่ต้องไปติดไปขัดอะไรเลยนะ เดี๋ยวพามาดู feeling ดีกว่าว่างาน product เล็กเนี่ยครับที่ราคามันย่อมเยากว่าตัว billet เนี่ยนะมันจะมีความกลมความนิ่งแบบไหนเนี่ยดู นี่ นี่อะไรเก้ามิลนะมาเนี่ยรอใส่เฟือง นี่ยังไม่ใส่เฟืองไล่อ่ะให้ดูเลยเนี่ย ให้ดูในร่องนะครับเนี่ย บวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง อะครับ แค่ตั้งเก็บก็กลมแล้ว เห็นไหม นี่คือมาตรฐานของ product นี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยเรื่องเรื่องของความสะอาดพวกนี้ก็เกี่ยวนะเอามาดูตรงนี้ด้วยเนี่ยนี่ใส่เฟืองแล้ว ไม่ชัด นะ อือหือ นะก็ตัวนี้ครับไม่ไม่เขาไม่ใช่ข้อ billet เป็นข้อข้อโตอยู่แล้วแล้วก็มา ยืดข้อถ่วงตามสไตล์ เอช ทู นะครับแล้วก็ดูระยะองศาสวยๆตาม step เราดีกว่า ก็ เป็นค่าเทนกี่ไป พร้อมลูกปืนทำร่องริม นะครับชุดนี้จะราคาย่อมเยาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดๆสำหรับสาย สายมินิมอลครับลูกปืนคลิกนะครับเนี่ยเวอร์ชันเนี้ย ก็ อารมณ์กลมข้อสุพรรณก็ประมาณนี้ ไม่ตรงไม่เอาตังค์ประมาณนี้เอาแค่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากครับบวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วกันอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่คือเป็นค่า error แต่เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ประมาณนี้จิโก้ คอซิ่งสุพรรณสไตล์นี้มินิมอล